สเปรย์ไล่จิ้งจกตุ๊กแก อันนี้สเปรย์ไล่จิ้งจกตุ๊กแกนะครับ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นของแถมนะครับ อันนี้เป็นอะไร ผลิตภัณฑ์ล้างจาน มีของแถมให้ด้วย โอ้ ขอบคุณมากครับ เขามีของแถมให้เราด้วย อันนี้ตัวสเปรย์นะครับผม อันนี้ขนาด 250 มิลลิลิตรนะครับ เดี๋ยวไปลองกันนะครับว่าจะไล่ได้จริงหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวเรามาไล่จิ้งจกกันก่อน <laughs> ยังไม่ทันฉีดเลย จะหนีไปไหนเนาะ เฮ้ย วิ่งหนีกูเฉย <laughs> วิ่งหนี วิ่งหนี <laughs> โอ้ย ทันจะฉีดเลย โอ้ย ร่วง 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 โอ้ย วิ่ง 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 ไปดูตัวนี้ โอ้ งง งง <laughs> เอา มุดไปแล้ว